สวัสดีค่ะ พามาเบิง ต้นสมุนไพรที่ไต้หวันนะคะ งามงามพี่น้องเลย
到那个是很漂亮。对呀，那个是很漂亮，是枫叶。
ฮงเย่โอ้กินได้เด้อพี่น้องเด้อนี่กินได้เอาไปทอด
对，这个是叫枫叶。
ชุบแป้งทอด
哎，它长得很漂亮，红，
สวยสวยงามงามพี่น้อง
啊，一段时间很红。
อยู่ไต้หวันเด้อค่ะเนี่ยอยู่ไต้หวัน ขึ้นเขาแห้งหลายพี่น้อง ขึ้นเขาแห้งหลายอันนี้ ต้นนี้กำลังงามแล้วมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อ งามงามเหมือนเพียวเลี้ยง
对啊，一段时间这个都红的，那个
อืมอืมงามงามเด้อพี่น้อง
那个叶子都红色红。对啊，枫叶很漂亮。
คนไต้หวันก็เอาไปชุบแป้งทอด วันมื้อนี้แดดร่มลมตกประมาณห้าโมงแลงแล้วพากันมาย่างเล่นพาพี่น้องมาเบิงสมุนไพรอีกตัวหนึ่งของไต้หวัน อากาศดีดีตะเวนกำลังสิตกดินอู้เห็นยอดเขาบ่พี่น้อง ยอดเขานี่เขาเอิ้นว่ากวนอิมซานกวนอิมซานตะเวนกำลังสิตกดิน งามงามพี่น้องตะเวนกำลังสิตกดิน อากาศอยู่ไต้หวัน อากาศดีพี่น้อง อุดมสมบูรณ์เมืองไต้หวัน เป็นสะใภ้ไต้หวันค่ะพากันว่างๆมาย่างเล่น สวยพี่น้องมากับสาวโคราช คนโคราช คนโคราชกับคนบุรีรัมย์มาอยู่น้ำกัน <laughs> สาวโคราชพ่อโคราช อยู่ไม่ไกลกัน <laughs> ว่างๆ อากาศแดดร่มลมตกพูนภูเขาอย่างไอ้เขาเอิ้นกวนอิมซันเนาะโอ้กำลังงามพี่น้องตะเวนกำลังตกดิน